ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ในตอนเย็น
ในที่สุดเราก็ออกมาได้
ตอนนี้เธอปล่อยฉันได้หรือยัง
อืม อะไร เออเออเออรถบัสรอบสุดท้ายไปก่อนแล้ว
อะไร เธอจะขออะไรฉันอีก
บ้าน่ะ เขาคงไม่คิดจะทิ้งฉันไว้แถวนี้คนเดียวหรอกนะ โจนาธาน นายมันเลือดเย็น แล้วฉันจะควรจะทำยังไงดีที่นี่ไม่มีรถผ่านมาสักคัน หรือฉันจะรอที่นี่เพื่อรอรถบัสในวันพรุ่งนี้ ไม่มีทาง ฉันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดทั้งคืนด้วยคนเดียวหรอกนะ ไม่มีรถคันไหนผ่านมาจริงๆ หรือฉันจะควรจะวิ่งกลับไปทางที่เดิม ฉันจะแช่งคุณโจนาธาน ฉันจะขอให้คุณไม่สามารถรักใครได้เลย นั่น เขารอฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันรู้ว่าคุณไม่มีทางทิ้งฉันไว้คนเดียวหรอก
ฉันเดาว่าตอนนี้เธอกำลังแช่งฉันอยู่ในใจ
บ้าน่า ไม่มีทางหรอก มันไม่มีทางเกิดขึ้น
เธอไม่ขึ้นมาหรือไง จำไว้ ครั้งนี้เธอเป็นหนี้บุญคุณของฉัน เธอนี่ไม่โชคดี โชคไม่ดีตลอดเวลา
โอเค นี่เขาเป็นห่วงฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันถามเกี่ยวกับคฤหาสน์ตระกูลหยางเขาจะตอบกลับไหม
อืม ลืมมันไปเถอะ
หืม อะไรเหรอ
ช่างมันเถอะ ฉันไม่รู้วิธีจะขอโทษเธอ
ในตอนนี้เขาอารมณ์ไม่เขาอารมณ์ดี ฉันควรลองถามเขาดู นี่นี่โจนาธาน ฉันเพิ่งมาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลหยาน และมันใหญ่มาก ถ้าข้ารับใช้อาศัยอยู่ในทางที่ทิศเหนือ แล้วภาคใต้มีไว้ทำอะไรเหรอ
ฉันว่าควรเก็บความสงสัยไว้ดีกว่า ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เข้าใจไหม
ฉันจะปิดปากให้สนิทเลย ความลับที่อยู่ทางทิศใต้ของคฤหาสน์ตระกูลหยานคืออะไรกันแน่ ด้วยความเคารพนะ คุณได้ร่วมงานศพของวิโอลาด้วยใช่ไหม คุณเห็นร่างกายของเธอหรือเปล่า
อ๊า